KANTIPONG PK。
สายอภัพสวัสดีครับ คลิปนี้นะก็จะมาอัปเดตนะครับ ในส่วนของ ไอ ดี ทารกนะครับ หรือ ไอ ดี ห้า นะครับของช่องนั่นเองนะฮะ ไอ ดี ห้า วันนี้จะมาทำอะไรหลักๆนะครับผมก็จะมาปั้นแสงและมืดนะครับผม ทุกคนน่าจะเดาถูกนะครับว่าผมจะปั้นตัวไหนนะ ซึ่งถ้าไม่ปั้นน่ะมันก็จะใช้แบบเหยาะๆแยะๆแบบนี้ไปต่อเรื่อยๆนะครับ มันก็ผมค่อนข้างเซ็งนะ ก็เลยจะมาปั้นตัวนี้นะครับ มูนชุดเยลลี่นะ
Okay.
ปั้นแม็กเลยนะครับ คือตอนนั้นอ่ะ ไอ ดี เนี้ยซื้อมานะครับ เจ้าของเก่าอ่ะเขาบวกสี่ไปแล้วนะ อ่ะก็เท่ากับขาดอีกสิบหกใช่ไหมอ่าขาดอีกสิบหกนะ
Okay.
แล้วก็จะมาปั้นตัวชนนะครับนะตัวชนอันนี้คือตัวชน damage แล้วก็ buff นะอ่าเอามายืนคู่กับคิริวนะครับ ก็จะเอาบราวมายากลนะ ตัวนี้นะครับ
Okay.
ก็จะปั้นสองตัวนะ แล้วก็จะเอาไปเล่นใน PVP นะครับ ทดสอบดูนะว่ามันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนไอ้เจ้าสองตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดำเนินการนะครับ อ่ะสามสิบหกตัวนะครับ คือถ้าหลายคนดูแล้วคงจะพูดว่า เอ้ยพี่ทำไมไม่รอตัวนั้นตัวนี้ ทำไมไม่รอตัวอื่นตัวที่มันดีกว่านี้ บางทีรอมันมาแล้วใช่ว่าใช่ว่าเราจะเปิดได้นะ อืมแล้วก็เสียโอกาสใช่ไหม ก็เลยจัดเลย ชอบก็จัดประหยัดทำไมใช่ไหม <laughs> ลุยครับ อย่าไปสน อย่าไปสน และอีกอย่างหนึ่งคืออ่าทั้งห้า ไอ ดี ผมอะยังไม่มี ไอ ดี ไหนนะครับที่มีมูลชุดเจลลี่ Max เลยนะ Hyper Max นะยังไม่มีนะ ซึ่งถ้ามีแล้วผมอัพเอาไปเป็นร่างเก้าดาวแล้วเอามารีวิวก็โอเคนะครับ ผมจะได้แบบพูดกับคนอื่นเขาได้นะเอาอีกหกตัวตัวเป็นสิบห้านะ จริงๆไม่ต้องคิดเยอะถ้าจะทำ max แต่ละตัวนะทำตามเสียงหัวใจ <laughs> ยัดไปเลยยัดตัวนี้ดีกว่าเฮ้ยตัวนี้ได้ได้ยัดยัดซอดีกว่าครับยัดซอนซอนซอนตัวนี้ชิบะไทจูแล้วกันน่าจะอร่อยนะโอเค max สวยสวยห้าจุดห้าวิ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอ่าช่วงเนี้ยผมสังเกตนะ ไอ้ลำนำเย้ายวนนะครับ มันติดดีมากเลยนะลำนำเย้ายวนเนี่ยติดดีมากนะครับ อ่าตัวแรกเรียบร้อยนะฮะ
Okay.
มูลชุดเยลลี่แม็กซ์นะครับอ่าตัวต่อไปขึ้นเขียงอ่านี่บราวมายากลอยู่นี่นี่หว่าอ่ะเพิ่มระดับไปบราวมายากลเนี่ยผมทำแม็กไป สอง ไอ ดี แล้วนะ ไอ ดี สอง นะครับ ไอ ดี PK นะ แล้วก็ ไอ ดี สี่ ไอ ดี อนุบาลนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรตอนแรกผมเล็งโคนี่อามานะครับแต่ โคนี่อามาเนี่ยผมรู้สึกว่ายังยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อ่าแล้วเป็นเพราะว่าไอ้บราวมายากลเนี่ยมันมีร่างเก้าดาวนะครับสามารถไปเป็นร่างเก้าดาวก็คือมันไปต่อได้อีกนะครับ แล้วบวกกับที่ต้องมาปั้นนะครับไอ้ตัวนี้นะปั้นไอ้ตัวนี้เป็นเพราะว่า ตัวชน มันมีตัวเดียวนะครับตอนนี้นั่นคือคิริวนะ มันมันไม่พอนะครับต้องปั้นพวกนี้มาเสริมนะครับอ่ะ max แล้ว สวยต่อไปก็ทำให้รีวิวมัน max นะครับชิบะไทจู อ่ายัดเลยแบบว่าไอดีนี้ก็ไม่ได้ทำกี่ร้อยอยู่แล้วนะครับรอรอบที่มันพร้อมจริงๆนะ ชิบะไทจูนะครับเนี่ยมีประโยชน์ก็ตอนนี้นะครับยัดให้มัน max โอเค max สองตัวแล้วอ่ะ ไปใส่เกียร์กันครับ เกียร์ผมก็ถอดไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่เลย เฮ้ยตัวนี้ cooldown เท่าไหร่ ห้าจุดห้าวิ อ๋อช่องท้ายช่องท้าย เดี๋ยวนะครับช่องท้ายก็เป็นอันนี้แล้วกัน มีอันไหนน้อยสุดไหม โอ้ อาศัยนี้ไปก่อน อ่าแล้ว ไอ ดี นี้ก็ต้อง ดองรูบี้นะครับ อีกนะ เพื่อที่จะไปเปิดเกียร์คริสต์มาสอ่ะ ช่องกลางก็ใส่นี่นะครับ โอ้ได้ธาตุ มันมันกินได้จริงนะ ใส่ไปเลย เอา กดแล้วอ่ะ อ่าใส่อย่างนี้ครับอุ้ยเนี่ยร้อยล้านปัดทู ลงสนามแร่ธาตุน่าจะ หนึ่งพันโดยประมาณนะครับ นิดๆหนึ่งพันนิดๆอ่ะเดี๋ยวไปดู มูลชุดเยลลี่นะ มีเกียร์อะไรให้ใส่ไหม ดูท่าแล้วน่าจะต้องถอดเกียร์ของ โพนี่อามามานะครับโพนี่อามา อ่ะ ฉันขอเกียร์นายแล้วกันนะ ใช้บี้ไปเลย เป็นหยอง อ่ะชุดเยลลี่อันนี้มีเท่าไหร่ สามหกหก สามหกหก โอ้โหพลังชีวิต แต่มันจะได้ต้าน skill ด้วยใช่ไหม โอ้ ไม่เอาผมใช้แบบนี้ดีกว่า คือพลังชีวิตมันน้อยไปนะครับ อย่างหล่อครับผม สาเหตุหนึ่ง นะครับที่เลือกเจ้าสองตัวนี้นะครับ หลักๆอ่ะก็คือมันไม่มีแสงมืดแม็กใช่ไหมอ่า และอย่างที่สองคือทั้งสองตัวนี้มันสามารถ อัพไปเป็นร่างเก้าดาวได้นะครับนี่
Okay.
เท่จัด นี่แม็กซ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนวัสดุขาดอะไรไหม โอ้ขาดแสง อีกสิบเอ็ดชิ้นนะครับอันนี้ โอ้โหขาดมืดเยอะอยู่ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปทดสอบใน PVP เลยแล้วกันนะครับ เอาตอนนี้อยู่ทองสามนะ อืมมีคนมาตีแพ้เยอะอยู่นะ สองคน <laughs> โอ้โหได้ไมกี้ด้วยเหรอ อ่าเดี๋ยวเรา test สักรอบสองรอบนะครับ ทีมนี้นะครับผม เด็กชายรัฐชัย ฉันจะตีนายแล้วนะ โอ้ damage ครบถ้วนนะครับ ไฟ ไฟสองนะใช่ไหมอ่าแล้วก็ไม้หนึ่ง โอ้โหรี skill max ด้วยอัลเบโดนะครับไป เฮ้ย โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมนี้ ทีมตีหลักผมเป็นทีมไหน เป็นทีมห้าเดี๋ยวเดี๋ยว ทีมห้าต้อง เอาอามาออก นี่ไม่มีตัวรี skill แล้วเราต้องใช้ตัวนี้มาช่วย <laughs> บราวใช่ไหมบราวแสงนี่ โอเคแบบนี้ อย่างหล่อครับ ตอนแรกนะครับ คิดอยู่ว่าทำเจ้า ไอเซลลี่อนุบาลดีไหมนะครับแต่ไม่เอาดีกว่า มันดูบางไปนะครับเอ้าบราว มายากลนะครับลงสนามแล้วเหลือแปดร้อยกว่านะเออโอเคโอเค พอได้นะ มันฮิวแล้วก็ buff เกาะเลือดด้วยนะครับโอ้โหเล่นสบายขึ้นเยอะนะ ดันสบายเลยนะครับเพราะว่ามายากลมี damage ล้างอมตะแล้วก็กระเด็นถอยหลังนะครับ combo คู่กับ อ่า เรมนะแล้วก็บอสเคนะครับ อีกสักรอบ อ่ะเจอทีมนี้แหละ เฮ้ยไมกี้ว่ะ จัด มันไส้ข้อหามันไส้นะครับผม ลุย เดือนหน้าถ้าจะไม่ผิดเดือนกันยานะครับอ่าครบรอบเก้าปีครึ่งไหมของเกม LINE Rangers นะครับโอ้โหอยู่มานานนะ แต่ว่าการอัปเดตการปรับปรุงอะไรต่างๆเป็นไปอย่างล่าช้านะครับ น่าจะปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ได้ เล่นไปอันนี้เล่นไปบ่นไปนะครับเฮ้ยโนเทมเฉยอะทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ยสบายอะ โหเล่นสบายจัดเลยอะ โอ้โหสวยงาม กำลังมันนะครับเดี๋ยวจะต่ออีกสักรอบนะรอบสุดท้ายนะครับผลเหลือพอดี
Okay.
อ่ะขอเจอทีมนี้นะครับ มี skill หนึ่ง เขา max หนึ่งสองนะครับ แปดดาวไอ้เก้าดาวหนึ่งสอง โอ้น่าจะสู้ได้ โอ้รู้แล้วผมลืมใส่ตัวไหน ลืมใส่มูลโอ้โหเล่นมาตั้งนาน เล่นจนตาสุดท้ายแล้วลืมใส่มูลชุดเยลลี่นะครับ อ่าเดี๋ยวขอ แทนนี่แหละแทนไอ้เจ้าตัวนี้แหละ อ่าเท่ากับผมมี ตัว ตัดแร่สองตัวนะครับบอสเคกับมูลชุดเยลลี่นะ อ่าโอ้โหทำไมผมเพิ่งสังเกตว่าตอนแรกผมคิดว่าผมใส่ไปแล้วนะ ใครที่ดูแล้วก็อย่าเพิ่งด่าผมนะครับที่ผมเล่นไปสองตาแรกแล้วคือผมไม่ได้สังเกตจริงๆนะ
Nope.
อ่ะรอบสุดท้ายครับขอปิดสวยๆแล้วกัน อืมแร่ลงสนามมีหกร้อยกว่าสบายละ ถ้าไม่มีต้านลำนำนะครับเสร็จแน่เองโดนแน่ เฮ้ยเขาพัดแล้ว เราพัดมั่งเด้รออะไรครับ อ่าเล่นง่ายขึ้นนะ เนี่ยรู้สึกเล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคเลย มีลำนำมาเสริมทีมนะครับแล้วก็ตัวชนหลักนะ คิริว ยืนตันอยู่ตัวเดียวมันไม่ไหวนะครับ โอเค เรามีโดดสองตัวนะคือเอเลนกับโทวะนะครับ กองหลังเรามี ม็อบนะฮะ โอ้ สวย ขาดแค่รี skill จริงๆจริงๆขาดแค่รี skill อ่าเรากดเขาอยู่หมัดเลยนะ โอเค อืม เกียร์เขาดีกว่าทีมผมอีกนะ โหโดนแน่นอนสองชิ้น เนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้ามีเกียร์คริสต์มาสนะทีมผมก็จะประมาณนี้ ใน ไอ ดี ห้านะครับ สวยเลยสวยเลย โอ้ ของดีนะเนี่ย อัปเกรดธาตุด้วย โอ้โหถึงว่าเหนียวจัดนะ โอลิเวอร์เมื่อกี้นะครับ โอเค ตี PVP ประมาณนี้แล้วกันครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่ผมดูแล้วนะ ตกใจคิดว่าเพิ่งมาตี PVP ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็มาปั้นแม็กแล้วก็ไปใช้นะครับ นั่นก็คือตัวบราวมายากลนะครับ แล้วก็มูลชุดเยลลี่นะ ปั้นสองตัวพร้อมกันเลยครับ แสงมืดด้วยนะ ชนหลักนะครับผม แล้วก็ตัวเสริมนะ นำเย้ายวนนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่นะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บาย